ให้เสียงสำเภายนต์โดย ไอซ์คุงคิ
อยู่คนเดียวแหละจ๊ะสาวน้อย
ใช่จะจะใช่ค่ะ ทำไมล่ะคะ
แล้วพวกกระจายไล่ตัวเล็กตัวน้อยจ้ะ
มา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 ไม่อยู่ค่ะ ไปซ่องค่ะ
อืมแล้วทำอะไรน่ะทำพายสตรอเบอรี่เหรอ
โอ้ไม่ค่ะ ทำพายส้มโอค่ะ
ต้องเปลี่ยนแล้วนะต้องเป็นแอปเปิลนะจ๊ะสวยๆนะ <laughs> กินเหมือนดิวโดนะจ๊ะ หอมช่วยจ้ะได้ยินไหมล่ะว่าดิวโดฉันว่าใช่นะ
อะไรนะดิวโดเหรอดิวโดเหรอดิวโดเหรอ
โอ้น่าสนใจดีนะคะ
อืม
ไม่บีน่าเลยดิวโดดิวโด
ดิวโดแน่ๆเลย อ่าฮ่าฮ่า เราต้องไปแย่งดิวโดจากอีแก่นั่นอ่า
มันจะแย่งดิวโดมาจากเราเราต้องแย่งมาก่อนนะ
เอาไปสิจ๊ะแอปเปิลกินเหมือนดิวโด
ว้าว
ไปแย่งเร็วดิวโดของฉันดิวโดของฉัน
เออไม่ต้องเคลียร์เอออย่าทำฉันเออไม่ต้องเคลียร์อ๋อไม่ต้องเคลียร์
อย่านะ อย่าทำเขาทำคนแก่ถือดิวโดได้ยังไงนะนิสัยไม่ดีเลยนะ
เออไอ้พวกนกเวนจะมาแย่งดิวโดของกูอะไรเสีย เหรอ
ขอดิวโดได้ไหมคะ?